ครับก็ตอนนี้เราก็เดินนะครับ เพื่อ สำรวจพื้นที่ นะครับ ทางด้านนู้นอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ตรงนู้นจะเป็นวัดเป็นวาเป็นอะไรนะครับ นี่ฮะถนนตรงเนี้ย ถนนตรงเนี้ยครับ ที่ทอดยาวไปจนถึงบ้านยาง นะครับ ถนนเส้นนี้แต่ก่อนผมเคยปั่นจักรยานไปโรงเรียนนี่ช่วงหน้าฝนนี่น้ำมันจะท่วมมันจะ ล้นถนนเลยนะครับ มันจะล้น ไปสองฟากฝั่ง แล้วก็จะมีปงมีปลาแบบธรรมชาติค่อนข้างเยอะมาก ผมจะปั่นจักรยานน่ะในถนนเส้นนี้นะครับ ไปจนถึงโรงเรียน ที่ดอนแรดนะครับ ไปเรียนที่อีกตำบลหนึ่ง นะครับ ซึ่งระยะทางก็จะอยู่ที่ประมาณ10กว่าโล นะครับ ระยะทาง10กว่าโลได้ นะครับ เพื่อเดินทางไปเรียนนะครับ ไปเรียนหนังสือ ยากลำบากมากสมัยนั้นนะครับ ไปเรียนน่ะคนสมัยก่อนเนี่ย พวกนักเรียนสมัยก่อนนี่จะขยันกัน ขยันไปเรียนหนังสือนะครับ ปั่นจักรยานกันทั้งนั้นนะฮะแต่ก่อน นะครับ ก็ปั่นจักรยานกันไปเรียน ท้องไร่ท้องนาตรงเนี้ยนะครับ คุ้นเคยดีสมัยก่อนเนี่ย ที่นาทั่วไปนี่เขาจะไม่ เนี่ยฮะ เราจะเห็นว่าเป็นแปลงยาวไปเลยนะครับ เป็นแปลงที่ยาวเป็นแปลงเดียวเลย เพราะว่าเทคโนโลยีเข้ามานะครับ เป็นเทคโนโลยีต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวจากเดิมที่เราใช้กันดำนะฮะใช้กัน แบบใช้ต้นกล้านะครับดำ อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นนาหวานนะครับทำปีหนึ่งก็2 ครั้ง นะครับ คือเวลารถเกี่ยวมันก็จะสะดวกนะครับ ถ้าเป็นแปลงเดียวยาวไปเลย มันก็จะสะดวกหน่อย นะครับ ตอนนี้จากเดิมที่เป็นที่นาที่เป็นแปลงเล็กๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยน นะครับ จะมาเปลี่ยนเป็น แปลงยาว เป็นแปลงเดียวเลย เพราะว่าลักษณะคือเวลารถเกี่ยวนี่มันก็จะสะดวก นะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ นี่ก็ผ่านไป27 ปี นะครับ ผ่านไป27 ปี ท้องไร่ท้องนา ตอนนี้เราก็ทำงานกันปี2 ครั้งได้ นะครับ27 ปีผ่านไป นะครับ ทีนี้เขาเดินตามถนน นะครับ จะมีหมาน้อยอยู่เนี่ย หมาน้อยตัวนี้จะซนมาก เดี๋ยวจะรถจะทับมันนะ ดอลล่ามานี่ มานี่เลย